อ่าสวัสดีครับ อันนี้เป็น อี พี สองนะ พาบอสจิ๋วมาออกกล้องนะฮะ ต้องบอกว่า นี่ฮะ วันนี้พาลูกมาฉีดยาพอดีนะ ลูกได้ออกจากบ้านนะครับ นี่บอสจิ๋ว บอสจิ๋วจะมาจัดโปรครับผม นะ วันนี้ก็ วันนี้ขอลดเยอะๆหน่อยนะ มามาช่วยดูบอสจิ๋วหน่อยเนาะ อ่ะ bye bye หน่อยเร็ว สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ bye bye อ่า bye bye นะ ส่งจุ๊บด้วย ส่งจุ๊บ ส่งจุ๊บ จุ๊บยังไงอ่ะ อุ้ย นะ สวัสดีก่อน สวัสดียัง สวัสดีครับ สวัสดีครับแล้วสวัสดีก็ นะ โอเคนะ วันนี้ลดกี่บาทลูก วันนี้จะลดกี่บาทลูก นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านโยรัชดา by คุณแบงค์นะครับ ร้านอยู่ตรงพระรามเก้าแยกผังเมืองนะ นี่ร้านเราก็จะติดถนนวัฒนธรรมเลย นี่ถนนวัฒนธรรมนะ ทางนี้ไปศูนย์วัฒนธรรมนะครับ นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดไปอีกทางนึงก็ไปผังเมืองนะฮะ ไปแยกผังเมืองนะครับ โอเคนะ ก็ตอนนี้รถ ที่ร้านก็จัดโปรค่อนข้างเยอะนะฮะ เพราะว่าใกล้สิ้นปีแล้วผมจะลดล้างสต็อกหน่อยนะครับ เอารถทุนเก่าออกนะฮะ กล้องแพนดูนะ ใช่ไหมบอสจิ๋ว บอสจิ๋วว่าไง บอสจิ๋ว ว่าไงครับ สวัสดีครับก่อน ขับรถเป็นยัง สวัสดีครับยัง ขับรถเป็นยัง ฮะ คนนี้ไอยู คนนี้ไอตั้นนะฮะ คนคนโตเนี่ยไอยูนะ คนนี้ไอตั้นนะฮะ แล้วก็พี่สาวเจเจเขาไปเรียนหนังสืออยู่ อ่าเจเจไม่ได้มาช่วยทำงานนะ วันนี้สองคนมาทำงานก่อน นี่อันนี้ อันนี้จัดโปรหนักๆก่อน คันนี้ จี แอล ซี ปียี่สิบเอ็ดครับ สองสองศูนย์ ดี นะ โฉม facelift สีดำนะฮะ คันนี้ก็เอาไปหนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพัน อ่าล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพัน อันนี้รถรถล้างสต็อกนะฮะ เครื่องดีเซลนะ จี แอล ซี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้นะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เครื่องดีเซลนะ facelift ด้วย มาดูคันต่อไปครับ คันนี้เป็น เอ็กซ์ สาม ดีเซล คันนี้ก็ปี สองพันยี่สิบ เครื่องดีเซล บี เอ็ม เอ็กซ์ สาม ดีเซลนะ ตัวนี้ก็ใหม่เหมือนกันนะ เอาไปหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เอ็กซ์ สาม นะฮะ บี เอ็ม เอ็กซ์ สาม นะ ป้ายแดง สาม ล้านกว่านะ ใช่ไหมบอสจิ๋ว บอสจิ๋วว่าไง อ่าปรบมือหน่อยเร็ว ทุกคนปรบมือ ช่วยพ่อขายของหน่อยเร็ว ปรบมือครับ เอา mini heart ให้หน่อยเร็ว mini heart ทำนี้อายุ mini heart mini heart อย่างนี้ ไม่ทำเลย ไม่ช่วยพ่อขายของเลย ต่อไปนะฮะ ต่อไปนะฮะ เป็น S Class ครับ S Class อ่า ใครอยากได้ซีรีส์ S Class ใหญ่ๆนะ เฮ้ย คันนี้ออกห้าง เจ็ด ล้านกว่านะฮะ แพงมากนะ แล้วเป็น S Class สามห้าศูนย์ ดี ดีเซลนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไฮบริดนะฮะ ตัวนี้สีเทาสวยมาก เอ เอ็ม จี ตัวท็อป ผมขายแค่สองล้านหนึ่งแสนบาท ป้ายแดง เจ็ด ล้านกว่า ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้นะ อันนี้หรูเลยนะ ใครแบบ อยากเป็นที่สุดนะ คันนี้เลย ใช่ป่ะบอสจิ๋ว บอสจิ๋วว่าไง หืม บอสจิ๋วว่าไง เอาต่อไปเจอไป จี แอล ซี ดีเซล คูเป้ฮะคันนี้คันนี้วิ่งแค่ หกหมื่น โลเอง ตัวนี้สีขาวนะเบาะข้างในเป็นเบาะสีน้ำตาลนะฮะใครไม่เคยเห็นเบาะสีน้ำตาลมาดูคันนี้บอกเลยว่าหายากนะครับ ใช่ไหมเคยเห็นไหมเคยเห็นสีน้ำตาลไหม ฮะอายุว่าไง คันนี้หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับ หกหมื่นโลคูเป้นะ จี แอล ซี คูเป้ ต่อไปฮะ คันนี้ ก็ที่สุดเหมือนกันนี่คือใครอยากจบก็คือตัวนี้นะ ซี แอล เอส ห้าสิบสาม ไอ้นี้ตัวใหม่ล่าสุด facelift แล้วนะโฉมปัจจุบันก็คือปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์แค่ สามหมื่น โลคันนี้ก็ เออ เอาไป สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ต้องบอกว่าไอ้นี้จัดโปรนะออกห้างห้าล้านนะครับ สามหมื่น โลเอง ซี แอล เอส ห้าสิบสาม คันนี้ แรงมากนะฮะ หกสูบ ต่อไปฮะอยากได้ ซี แอล เอส แต่ว่าราคาเบาๆคันนี้ ซี แอล เอส สองห้าศูนย์ ดี นะครับคูเป้สองพันสิบสองคันนี้เนี่ยวิ่งแค่ เก้าหมื่น โลอันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะเอ่อเอาไปแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับนะฮะหาหาเงินช่วยบอสจิ๋วหน่อยฮะ วันนี้ไปฉีดยาพระรามเก้ามาครับโอ้โหค่าวัคซีนนี่แพงมากเลยนะ เอาจริง ใครจะมีลูกตอนนี้คือคิดดีๆนะวัคซีนไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย นะฮะมาทุกเดือนนะฮะอ่ะมาดูต่อ นี่อ่ะบอสจิ๋วช่วยหน่อยดิ เอ๊ะทำไมแขนขวาเริ่มชาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว คุณตั้นฮะคุณตั้น อืม โอเคพร้อมแล้วต่อไปฮะซีรีส์สามครับ ไม่รู้ขา <laughs> ซีรีส์สาม สามสองศูนย์ ดี นะตัวนี้ปีสองพันสิบแปด นี่ อันนี้ไม่แสนโลเครื่องดีเซลปีหนึ่งแปดเอาไป เจ็ดแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาทซีรีส์สามดีเซล ตัวนี้เบาะข้างในสีน้ำตาลนะซีรีส์สาม นี่ฮะมาดู Civic เอฟ เค ห้าประตูฮะ อันนี้ห้าประตูตัวนี้ขายอยู่แค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่ขาย เอาไป หกแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะบอสจิ๋วเนาะโอเคไหมบอสจิ๋ว นี่ใครอยากได้รถตู้เจ็ดที่นั่งประตูสไลด์ไฟฟ้า Honda Step Wagon สีน้ำเงินนะคันนี้ก็ต้องบอกว่าเอาไปเลยเท่าไหร่เอากี่บาท เอากี่บาทตั้นตั้นว่ากี่บาทดี ไอ้ตั้นกี่บาทตั้นชี้อะไรอ่ะ อายุกี่บาทอยู่ bye bye ก่อน สวัสดีก่อนดิ เรียกไงกวักเงี้ย มาซื้อรถหน่อย Step Wagon เท่าไหร่ รถเท่าไหร่ดี Step Wagon ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท เอาไป ห้าแสน ห้าหมื่นเก้าพันบาทเนาะใช่ป่ะ ว่าไงบอสจิ๋ว ว่าไงบอสจิ๋ว กี่บาท เอากี่บาท นิ่งเลยตาปิบๆเลยนะ โอเคนะ โอเคนะ มาเร็วมาเร็วหาค่าวัคซีนก่อน เราก็ฉีดวัคซีนทุกเดือนเลย โอ้โห ค่าวัคซีนนะฮะ นี่ อันนี้ Camry Hybrid นี่ Camry Hybrid เนี่ยบอกเลยว่าโฉมเนี่ยผมชอบมากเลยนะ ตอนนั้น ตอนที่ผมได้ขับครั้งแรกนะผมว่าขับดีมากเลยนะ ตอนสมัยนั้นอ่ะ สิบเอ็ด ปีแล้วนะ คันนี้วิ่ง เจ็ดหมื่น โล คันนี้ผมรีบซื้อเลยเพราะไมล์น้อยมาก เจ็ดหมื่น โล Camry Hybrid ขับโคตรดีประหยัด สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ ตอนนั้นป้ายแดงล้านเจ็ดล้านแปดแพงมาก เจ็ดหมื่น โลนะ อันนี้ซีรีส์สาม สามสองศูนย์ แอล ไอ Long Wheelbase นะ ตอนนี้ปียี่สิบเอ็ด สีทองน้ำตาลนะ เอ่อ คันนี้ก็ สามหมื่น โล เท่าไหร่นะ ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท นะฮะ จัดโปร จัดโปร เฮ้ย นี่คันนี้ คันนี้อยู่สักพักแล้ว เซียนต้าเท่าไหร่ดีบอสจิ๋ว อันนี้เท่าไหร่นะ ปอน อ่า เซียนต้า เซียนต้าเนี่ยตั้งสี่ สี่เก้าเนาะ ลง ลงเลย ลงราคาเลย เอาไปสี่ สี่สามเก้าป่ะ สี่สามเก้าแล้วกัน นะ เซียนต้า สี่สามเก้า เจ็ดที่นั่งนะ ตัวนี้รถมือเดียว ตัวท็อปสุด ประตูสไลด์ไฟฟ้าครับ ใครหารถแสนกว่าบาท นี่ แคปติว่าครับ แคปติว่าคันนี้ เอ่อ เป็นรุ่นปี สองพันสิบสอง นะฮะ ก็ต้องบอกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้ขับรถเจ็ดที่นั่ง ขับโคตรดีเลย คันนี้นะ ผม turn รถลูกค้ามา ลูกค้าเนี่ย ชอบรถ ซูบารุ ชอบรถเชฟ แคปติว่านะฮะ ก็เนี่ย ลูกค้า turn มา ลูกค้าดูแลดี แสนเก้าเก้าครับ สีขาว ข้างในก็มี Vios นะ Vios สีขาว ปีหนึ่งสาม นะครับ สนใจก็ นี่ Vios หนึ่งสาม สองแสนหนึ่ง นะ สองแสนหนึ่งหมื่นบาท คือ Vios คันนี้ผมเก็บงานให้ครบแล้วอะเบาะหนังทั้งคัน สีรอบคัน สเกิร์ตรอบคันนี้เก็บสีหมด ค่าทำสี ค่าเบาะหนังก็ปาไป สามสี่หมื่นแล้วฮะ นะ ขายรถ สองแสนหนึ่งเองนะ ทำไปเยอะแยะเลย อ้าว คันนี้ฮะ เอช อาร์ วี คันนี้ก็ไม่น้อย เจ็ดหมื่นโล ปีหนึ่งเก้า คันนี้เป็นตัว อี แอล นะ รุ่นรองท็อป ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี แล้วนะครับ บอสจิ๋ว บอสจิ๋ว รถเท่าไหร่ดีคันนี้ คันนี้เท่าไหร่ดีบอสจิ๋ว เอาไป ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ป้ายแดงล้านกว่าบาทนะฮะ เจ็ดหมื่นโลนะครับ คันนี้สีขาว มีอันไหนอีกอ่ะ ปอนปอนฟอร์จูเนอร์ เดินไปทางนี้ Fortuner Fortuner คันนี้ไม่เจ็ดหมื่นป่ะปอน เจ็ดหมื่นโลครับ เครื่องดีเซล สามพันนะ เครื่องสามพันดีเซล แล้วตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย คือเจ็ดหมื่นโลนี่ผมก็อึ้งเหมือนกันนะ แต่ว่ารถโคตรสวยเลยพี่ สีดำ เอาไป สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับ คันนี้ผมซื้อมาแพงนะ ต้องบอกก่อน เพราะว่าลูกค้าเนี่ย ขุดรถที่บ้านมา turn ผม ลูกค้ามาซื้อเบนซ์ ซื้อเบนซ์คันละ สองสามล้านนะฮะ แต่ว่าอันนี้เป็นรถที่บ้านเขาไม่ได้ใช้ รถจอดอยู่ที่บ้านนะครับ รถเขาดูแลดีนะ เจ็ดหมื่นโลเองนะ ผมก็เลยต้องยอมซื้อแพง นะ แต่ว่าไม่เป็นไร เอาคนที่อยากได้รถสภาพ เจ็ดหมื่นโล แจ๊ส จี เค สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาท คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะ ตัว V บวก ใช่ไหมบอสจิ๋ว คันนี้สวยไหม คันนี้สวยไหม สวยไหม เฮ้ย รถสวยไหม นะ สามสามเก้า นะฮะ มาอุดหนุนหน่อย เอ๊ แขนขวาเริ่มไม่มีความรู้สึก ใช่ไหมลูก บอสจิ๋ว อายุไอตันว่าไง รถเท่าไหร่ดีอายุไอตัน แคมรี่ สองเก้าเก้า ไม่ขาย เอาไป สองห้าเก้า นะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แคมรี่ เอ็กติโม นะ สีขาว ตัวนี้ สวยเลย สีขาวมุกนะ ข้างในเบาะดำ รถสวยพร้อมใช้งาน คันนี้ล่ะ สวิฟ สวิฟ สวิฟคันนี้ ปีหนึ่งห้านะฮะ คันนี้ก็วิ่งน้อยกี่หมื่นโลวะ หกหมื่นโลเนาะ อันนี้ไม่น้อยมาก ใครหารถเล็กๆนะ สองแสนสองหมื่นเก้าพันบาท สองแสนสองพอนะ ขายก่อนสิ้นปีฮะ หาเงินพาบอสจิ๋วไป ไปเที่ยวนะฮะ เอา เอาผาด เอาผาด เอาผาดไฮบริด เอส อาร์ ซี Package ครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า ครับ คันนี้เอาผ่านเนี่ย สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ คันนี้วิ่งแค่ เจ็ดหมื่นโลเองนะ ใครอยากได้ประหยัดน้ำมันเอาผาดไฮบริดขับดีมากนะครับ นะ จริงๆมีอีกนะ รถบางส่วนเก็บงานอยู่นะครับ ใครสนใจรถอะไรเนี่ย มาอุดหนุนบอสจิ๋วหน่อย นะ ขอบคุณครับมาเร็ว บอสจิ๋วขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว บอสจิ๋วมาจัดโปรโมชั่นเนี่ย อ่ะ อันนี้เป็น อี พี สองนะ พาบอสจิ๋วมา มาถ่ายคลิปเล่นๆนะฮะ นี่เป็นไง เป็นไงบอสจิ๋วมาช่วยพ่อทำงานนะลูก ส่งจุ๊บหน่อยยิ้มหวานหน่อย ตาหวานทำไงตาหวาน โอ้โหบ๊ายบายใหญ่เลย อ่า โตขึ้นมาทำอะไรดีเราอ่ะ อ่า โตขึ้นทำอะไรดี บ๊ายบาย โอ้โห ฮะ ก็โทรหาน้องแบงค์ได้นะครับ ศูนย์แปดเจ็ด สี่สี่ศูนย์ แปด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  นะครับ แปดสี่ตัวนะครับ ก็ใครอยากจะขายรถผมรับซื้อนะ ตอนนี้ขอซื้อรถหน่อย รถหมด อันนี้บอกตรงๆ รถหมดจริงๆ อยากได้รถ เข้าไปจำนวนมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามน้องแบงค์ แล้วก็ช่วยมาอุดหนุนน้องแบงค์นะ ขอบคุณก่อนเร็ว ขอบคุณ เอฟ ซี คุณพ่อหน่อย ขอบคุณ เอฟ ซี ป๊าป๊าหน่อยเร็วสวัสดีครับเร็ว นะ เนี่ย เราได้ค่านมเนี่ย เราได้ค่านมจาก เอฟ ซี นะรู้เปล่า นะ เอฟ ซี มาซื้อรถป๊าป๊านะ เอฟ ซี มาซื้อรถป๊าป๊านะไอยูเนาะ ไอยูยิ้มหวานแล้ว ยิ้มหวานจักรีจักรี นะมาดูรถที่พระรามเก้าแยกผังเมืองนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับ เอฟ ซี บอสจิ๋วไปแล้วนะบอสจิ๋วไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ